สวัสดีท่านผู้ชมครับ ที่รับชมในช่องบุญมา Channel หรือว่าเพจสำนักงานบุญมาซาวนะครับโดยกับผมผู้จัดการตนหรือว่าผู้จัดการโดยบุญมาซาวนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมนะเซ็กซาวนะครับ เซ็กซาว นะครับบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวฟัง อาจารย์เจมส์นะครับอาจารย์เจมส์รูปหล่อยังรูปหล่อคือเก่านะครับอาจารย์เจมส์นะครับ ตำนานของอีสานวาไรตี้ครับ <laughs> อาจารย์พรจอยนะครับ อาจารย์พรจอยเซ็กซาว มั่วครับ มั่วอย่างเดียวครับมั่วอย่างเดียวจักเป็นบ่เป็นมั่วแล้ว พื้นที่กะ ตำหนินะครับ พื้นที่นะครับ กะลงซ้ำใดนะครับมืออื่นนี่เป็นน้องป๊อปหนึ่งไทยสายหลักนะครับลงมือนี้เวทีเครื่องเสียงของไผกะบ่รู้นะครับ เห็นว่ามืออื่นกะเป็นทีมงานของน้องป๊อปหนึ่งไทยสายหลักนะครับอาจารย์โตเอกไซมิวสิกซาวนะครับ มือฮื้อก็เป็นรถแห่ของอุบลสายันซาววาสันนะครับเนาะ มื้อนี้มาทำหน้าที่ให้ทีมงาน วงดนตรีหมอลำทางสุรินทร์นะครับอาจารย์จาอีสานวาไรตี้นะครับ บรรยากาศนะครับ ในงานในมือครับร้านค้าร้ายนะครับปิดถนนนะครับนี่ ปิดถนนเหรียญนะครับขึ้น นะครับพาชมบรรยากาศ ร้านค้าร้ายว่าไม่งานกาชาดนะครับเนาะ โดนๆออกงานเขาตัวหนึ่งนะครับ โอ้นะครับ มีปลาโป่งโอ้ยิงปืนครับ คือสาวๆยิงปืนนะครับเนาะ มีสาวๆยิงปืนด้วยนะโอ้ลูกโป่งหลาย ดูยิงปืนครับ3 ลูก 20 10 ลูก 20 บาท3 ลูก 50 บาท นะครับโอ้ เบิ่งมันเป่าแม่นปึ๊บ ปั๊บโอ้บอตก ดูนุ่มแม่นปั๊บโอ้บอถือว่าปั๊บ โอ้แน่นอนแน่ แน่นอนมากนะครับแน่นอนมากเลย โอ้ ตก 3 บาท 20โอ้ สาวๆก็มีนะครับมายิงปืนครับตุ๊กตาครับหลายแห่ง บรรยากาศงานนะครับเนาะ ตอนนี้กำลังสาวๆดูสาวๆครับสาวๆสาวๆยิงปืน ครับ โอ้แม่นมากแม่นมาก แม่นแห้ง <laughs> โอ้ ยังบ่ถือปลายปืนเคลียร์ลงได้บ่นี่ <laughs> โอ้แน่นอนแห้งครับแน่นอนแห้ง ครับแม่ค้ายังหลายครับ โอ้ทางผลก็มีนะครับร้านค้า ยังยาวเหยียดนะครับโอ้ทางผลก็มี นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับทางผลเนาะเอาแค่นี้ครับ เบิ่งเพิ่นซาวด์เซคก่อนนะครับ เวทีหน่อยเวทีใหญ่กับเวทีผม6ห้องนะครับ เบสกำลังพิจารณาอยู่นะครับเบสนี่แรงแห้งนะครับแรง เบสนี่แรงกว่าเสียงกลางแล้วนะครับไม่เจอข้างละ2ใบก็ว่าแห้งแล้วก็ยังบ่แห้ง นะ เวทีเครื่องเสียงผมเฮ็ดไหมผมรับที่ 7,000 นะครับเริ่มต้นที่ 7,000 บวกตามระยะทางนะครับ สถานที่ที่หน่อยผมก็ลงตามหน่อยนะครับ ตู้ก็ลงให้หมดแต่ว่า ราคานี่คือเริ่มต้นที่ 7,000 นะครับเนาะ นะครับ พื้นที่หน่อยก็ลงตามหน่อยครับ เริ่มเล่น2 ทุ่มนะครับเวลาเล่น2 ทุ่มเลิกตี 1นะครับ2 ทุ่มเลิกตี 1ตู้เบสจานพ่อนจอยว่าคางละ6ก็น่าจะเหลือๆนะครับ8ใบนี้แห้งคักนะครับ กำลังจูน บ่ทันเข้าที่ปานใดนะครับได้ตู้เบสมาใหม่นะครับกับเปลี่ยนคอร์ดใหม่
เริ่มกี่ทุ่ม
2 ทุ่มครับ2 ทุ่มถึงตี 1ครับ รับงานเพิ่นมาสัน <laughs> นักดนตรี
มาให้ตีหนึ่งเลยนะ
นะครับไอ้ครับ
จัดถึงตีหนึ่งเลย
เพิ่นว่าจังซั่นครับ นักดนตรีเพิ่นว่าจังซั่นผมเวทีเครื่องเสียงก็รับหน้าที่มา <laughs> รายละเอียดก็บ่รู้ปานใด นะครับ อาจารย์นักดนตรี2 ทุ่มถึงตี 1นะครับ กลางก็ไม่เจอข้างละ2ใบครับเบสก็เพิ่งงานแรกวันที่3ที่ผ่านมานะครับของสร้างพ้นนะครับหนองไส้ท่านละหารไส้นะครับตู้ PN นะครับ PN 80นะครับตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปของค่าย PN นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ ข้างละ8อาจารย์พ่อนจอยว่า แรงโพดนะครับ แห้งเกินแห้งเกินว่าซั่น
ต้องใส่มันไปย่านมันกินไม่ได้ เป่าก่อน
สำหรับคอนวอยก็รับสมัครเยอะนะครับคอนวอยนะครับ เพราะว่าเฮา มีหนังกลางแปลงนำนะครับเวลารับงานหนังกับบ่มีลูกน้องนะครับ คันหาบ่ได้อีหลีก็สิงานเขาอันใดอันหนึ่งก็สิเอาอันนั้นก่อนนะครับก็คือสิบ่รับซ้อนกันแล้วนะครับบ่ไหว นะครับค้านหาลูกน้องนะครับเอาซ้ำที่มี 3-4 คนนี่ก็พอนะครับ ผู้ที่ไปประจำนะครับ จานพ่อนจอยว่าจะเอาซอบๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคุ้มพลังนะครับตอนนี้กำลังซาวด์เซคอยู่ บ่าวห้ำหน่อยเช็คอยู่ข้างบนนะครับบ่าวห้ำหน่อย เช็คมอนิเตอร์ข้างบนนะครับเป็นทั้งค่อนสายหนังเป็นทั้ง มือ mix มอนิเตอร์นะฮะ ผมพลัง PN นะครับ PN ตัวท็อปของค่าย PN ครับ ตะแกรงได้มาบ่ครบนะครับตะแกรงปั๊มบ่ทัน ได้มาขางละ6นะครับเหลืออีก4อันนะครับขาดขางละ2นะครับเอาตะแกรงเก่าใส่ก่อนนะครับตัดใส่ครับโลโก้เก่าเพิ่น นะครับนะ อีสานวาไรตี้นะครับนักดนตรีอีสานวาไรตี้จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบคุณที่เพิ่นให้งานมานะครับ ขอบคุณที่เพิ่นให้งานมานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งคุ้มพลังนะครับ power ที่ครับนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับเนาะ นักร้องผู้ใดบ่ฮู้นะครับมื้อนี้นักร้องหางเครื่องแม่นผู้ใดก็บ่ทราบคือกัน นะครับ นักร้องหางเครื่องบ่รู้ว่าเป็นผู้ใดนะครับ ขุมพลังกับอะไรมีหยังหลายครับก็เป็น power ที่เอาลงจากรถแห่นะครับ เนี่ยให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก่อนสิตัดสินใจจ้างทีมงานบุญมาซาว ปาวิไสกำลังคุ้มอยู่นะครับ คุ้มอยู่ข้างหลังนะครับ เป็น เขาเรียกว่า TDK นะครับ TDK FT 12,000นะครับนี่นะครับ ทั้งหมดกับ4แท่นเนาะปาวิไส ครับเบส4แท่นนะครับ TDK นะครับมิกกะ นั่นแหละครับตามเห็นนั่นแหละครับพี่น้องมีซ้ำนี่ครับ ครับ มอนิเตอร์กับ FA นะครับเสียงกลางครับไม่เจอกับคาบนะครับ นะครับมีซ้ำนี่นะครับ ตัดสินใจ พิจารณาก่อนสิจ้างนะครับเวทีเครื่องเสียงเริ่มต้นที่ 7,000 นะครับเริ่มต้นที่ 7,000 เวทีน้อยสถานที่น้อยผมก็ลงตามหน่อยนะครับแต่ว่าราคาก็อยู่ที่ซ้ำนี่สตาร์ทตรงนี้นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ผมเคยบอกแล้วมันสูงนะครับเติมน้ำมันแล้วจ่ายลูกน้องแล้วเหลือบ่จักบาทของพังมาแต่ละเทื่อก็ คือจังว่า นั่นแหละครับเนาะ ของแต่ละชิ้นแต่ละอันมีแต่แพงๆครับซุมือนะครับ โอ้ถึงไปที่กับอันนี้เหลือหลายอยู่นะครับของ นะครับนี่อาจารย์พ่อนจอยเป็นอย่างไรบอร์ดคุ้มไฟก็จัดให้เพิ่นนะครับ แต่ละอย่างแต่ละแนวเพิ่นพี่น้องมีแต่ของแพงๆเนาะนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ